สวัสดีครับเพื่อนๆ แล้วก็ ผู้ที่รักการปลูกบอนสีนะฮะ ก็หลากหลายชนิดฮะมีสีที่สวย แต่ตอนนี้หน้าฝนก็ถือว่าต้นไม้ งามดีนะฮะเพราะได้น้ำฝน ในน้ำฝนก็มีประโยชน์เยอะ สำหรับต้นไม้ ทำให้ต้นไม้โตเร็วนะครับ แต่เพื่อนๆช่วงหน้าฝนนะถ้าอยากให้บอนสีนะสีสวยๆแล้วก็หน่อกอใหญ่ นะครับเพื่อนๆก็ควรจะเอา ถาดรองนะถาดรองอันนี้ไม่จำเป็นต้องไปใช้นะหน้าฝนนะฮะ ให้เขาโดนแดดแล้วก็ให้ดินแห้งบ้าง นะฮะจะทำให้ต้นโตได้เร็วกว่า แล้วก็สีสวย นะครับแล้วก็ป้องกันยุงด้วยนะเพราะว่ายุงก็จะมาไข่อยู่ในนี้นะฮะ แต่ถ้าเพื่อนๆจะลองก็ได้ แต่เพื่อนก็หาหินเล็กๆหินเล็กๆมาล้อมๆมาหินเล็กๆก้อนเล็กๆยุงก็จะลงไปไม่ถึง นะอันนี้วิธีการป้องกันยุง แต่ หน้าฝนฮะไม่แนะนำให้นำถาดมาลองนะฮะ ครับ เพราะว่าที่ผมลองถาดกับไม่ลองก็ต้นก็จะต่างกัน การโตก็จะต่างกัน นะครับ ต้นที่มีน้ำแช่นะฮะ ก็จะงามแต่ใบจะไม่ค่อยกัดสีเท่าไหร่ นะฮะต้นกอก็จะเล็กกว่า ต้นที่ ไม่ได้นำถาดรองนะฮะ อันนี้หน้าฝน เราถาดรองออกได้เลยนะครับเพื่อนๆจะทำให้บอนสีสีสวย แล้วก็กอใหญ่ นะครับ ถาดรองเอาไว้รองตอนหน้าแล้งนะฮะจะเหมาะกว่า นะครับหลายๆอันที่ผมทดลองดู โดยเอาถาดออก หน้าฝนนะฮะ จะทำให้บอนสีสีสวย แล้วก็ โตดีแข็งแรงกว่า นะครับกอก็ใหญ่ นะครับเพื่อนๆลองไปทำดูนะฮะหน้าฝนฮะไม่จำเป็นต้องไปใช้ ถาดรอง นะครับจะทำให้บอนสีสีสวย แล้วก็แข็งแรงกว่า เราเอาถาดไปลอง ครับก็จะ บอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆนะฮะ เพราะว่าที่ลองไว้หลายต้นก็สีก็ต่างๆกัน นะครับ แต่ส่วนที่ไม่ลอง จะสีสวย แล้วก็กอใหญ่ นะครับ แล้วก็จะทำให้ยุงไม่มีด้วยนะหน้าฝนนี่ยุงจะเยอะ ยิ่งมีถาดรองนะฮะ จะทำให้ยุงเยอะหน้าฝนนะครับเพื่อนๆเอาถาดออก นะฮะหน้าฝน แล้วก็กอก็จะใหญ่สีก็จะสวย นะครับบอนสีเกือบทุกชนิดฮะ ก็ทำคล้ายๆกัน นะครับจะทำให้ต้นแข็งแรง นะครับแสงแดดก็สำคัญนะฮะต้องให้แดดด้วย ถ้าไม่ได้รับแดดแสง จากพระอาทิตย์ บอนสีสีก็จะไม่สวย ก็จะไม่ค่อยกัดสีนะ ครับหลังจากอันนี้ ไม่เอาถาด รองฮะ คือเอาน้ำออก รองได้ฮะ แต่รดไม่ต้องเยอะก็ได้ รองไว้ แต่อย่าให้น้ำขัง นะครับ บอนสีก็จะกัดสีและสีก็จะสวย นะครับ ก็เดี๋ยวจะหาสิ่งที่ดีๆมาบอกเพื่อนๆนะครับ จะได้บอนสีที่กอใหญ่ๆกอสวยๆในหน้าฝน นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ